สวัสดีครับนักศึกษาครับเราก็มาพบกันในครั้งที่ 3 ในรายวิชาทักษะการประกอบอาชีพอช11002นะครับ ระดับประถมศึกษา เรื่องที่ 3 นะครับ การทำแผนธุรกิจเพื่อเข้าสู่อาชีพนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. สามารถควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ การบริการให้ได้ตามมาตรฐาน 2. อธิบายวิธีการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการผลิตได้ 3. อธิบายขั้นตอนการลดต้นทุนการผลิตบริการได้ 4. จัดทำแผนการจัดการผลิตบริการได้ ก่อนเราจะไปรับชมคลิปสื่อการเรียนการสอน เราก็ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนเลยนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้มาพบกับครูในรายวิชา ทักษะการประกอบอาชีพ รหัสวิชาอช11002 ระดับประถมศึกษา เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือบทที่ 2 เรื่องการทำแผนธุรกิจเพื่อการเข้าสู่อาชีพ สาระสำคัญของบทที่ 2 ข้อ 1 เข้าใจความหมายความสำคัญของการจัดการในการเข้าสู่อาชีพ ข้อ 2 สามารถวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน และข้อที่ 3 สามารถกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ ตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอบข่ายเนื้อหา 1. การวิเคราะห์ชุมชน จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค 2. การกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์ในการกำหนดแผน 3. การวางแผนการปฏิบัติการ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน ครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้นักศึกษาลองทำจำนวน 3 ข้อนะคะ ข้อ 1 ทำไมต้องมีการวิเคราะห์ชุมชนก่อนประกอบอาชีพหรือก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจ กไก่ เพื่อหาประโยชน์จากชุมชน ขอไข่ เพื่อทำกำไรให้ได้มากที่สุดจากการทำธุรกิจ คอควาย เพื่อเอาเปรียบคู่แข่งที่ทำธุรกิจเดียวกัน งองู เพื่อกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงานอาชีพได้อย่างเหมาะสม ข้อ 2 ข้อใดคืออาชีพรับจ้าง กไก่ เจ้าของร้านตัดผม ขอไข่ พนักงานโรงแรม คอควาย ชาวไร่ ชาวนา งองู ธุรกิจร้านอาหาร และข้อที่ 3 นะคะ การวิเคราะห์สถานการณ์ภายในองค์กรที่เป็นด้านบวก และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำธุรกิจ คือความหมายของข้อใด กไก่จุดแข็ง ขอไข่จุดอ่อน คอควายโอกาส งองูอุปสรรค หลังจากที่เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปแล้ว เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ เนื้อหาในบทที่ 2 มีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน แต่ครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์ชุมชน ประโยชน์ของการวิเคราะห์ชุมชน ข้อ 1 เพื่อทราบจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของการประกอบอาชีพ และข้อ 2 เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น และสามารถกำหนดเป้าหมายในการดำเนินอาชีพได้อย่างเหมาะสม ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว เข้ามาทดแทนกำลังคน และการเปลี่ยนแปลงทางทรัพยากรธรรมชาติ ทุนของสังคมที่เพิ่มขึ้นทำให้วิถีชีวิตและอาชีพของคุณในชุมชนเปลี่ยนไปดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 1 การเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากร ในแต่ละปีจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นของประเทศไทย การเคลื่อนย้ายของประชากรทำให้เกิดการแข่งขัน ประกอบกับที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมจำนวนมาก เปลี่ยนอาชีพไปประกอบอาชีพที่มีความสบาย และไม่ต้องใช้ที่ดิน เช่น อาชีพการบริการ อาชีพรับจ้าง หรือการขายแรงงาน เป็นต้นค่ะ 2. ความเจริญทางเทคโนโลยีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอาชีพและเข้ามาแทนที่แรงงานคน ทั้งเครื่องจักร เครื่องมือ หุ่นยนต์ แต่ก็จะมีอาชีพเฉพาะทางเพิ่มขึ้น เช่น ช่างซ่อมดูแลรักษาเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆ ซึ่งเป็นอาชีพที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ 3. การเปลี่ยนแปลงทางทรัพยากรธรรมชาติ การเพิ่มของประชากร ความเจริญทางเทคโนโลยีทำให้ทรัพยากรธรรมชาติหมดไป โดยมีโรงงานบริษัทต่างๆ เข้ามาตั้งมากขึ้นทำให้มีอาชีพเฉพาะทางใหม่ๆตามมามากขึ้นค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นของตนเอง ทุกอาชีพมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ทั้งๆที่แต่ละอาชีพไม่เหมือนกัน การพิจารณาการจัดการอาชีพ จะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลมาประกอบการเลือกอาชีพ เพื่อให้สามารถทำอาชีพนั้นๆ ได้สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่นแต่ละที่ และเหมาะสมกับความสามารถของตนเองมากที่สุดค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการศึกษางานอาชีพในชุมชนนะคะ โดยทั่วไปอาชีพในชุมชนแบ่งได้เป็น2ประเภทค่ะ คือ 1. อาชีพประกอบการเอง และ 2. อาชีพรับจ้าง อาชีพประกอบการเองหมายถึงอาชีพที่ผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้ดำเนินกิจการเอง กิจการที่ว่านี้จะมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก เช่น อู่ซ่อมรถ ปั๊มน้ำมัน ร้านตัดผม แม้กระทั่งการทำไร่ทำนา การเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่าร้านขายของชำร้านอาหารก็ล้วนเป็นอาชีพประกอบการเองค่ะ และอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพรับจ้างนะคะ หมายถึงอาชีพที่ผู้รับจ้างต้องใช้ความรู้ความชำนาญ หรือแรงงานเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับค่าตอบแทน หรือเงินค่าจ้าง ซึ่งมีงานให้เลือกมากมายตามสถานประกอบการต่างๆ ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของผู้นั้น ว่าจะเลือกรับงานประเภทใด เช่น งานใช้แรงงาน ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นภาคการเกษตร งานใช้ฝีมือ ทักษะในการทำงานเฉพาะด้าน มักจะเป็นงานรับจ้างตามโรงงานต่างๆ เช่น โรงงานผลิตจิวเวลรี่ค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทราบประเภทของอาชีพในชุมชนไปแล้ว ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการรวบรวมข้อมูลกันนะคะ ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องศึกษาสิ่งต่างๆในชุมชน หากเราศึกษาข้อมูลที่เป็นจริงในทุกๆด้าน ก็จะสามารถนำมาวิเคราะห์ข้อมูลให้มีความสัมพันธ์กันก่อนตัดสินใจ โดยเราต้องพิจารณาจากข้อมูลต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. ข้อมูลด้านประชากร เป็นข้อมูลที่บอกสภาพของคนในชุมชน เช่น จำนวนครัวเรือน จำนวนคน เพศ วัย โดยนำเอามาแบ่งตามช่วงอายุนะคะ 2. ข้อมูลทางด้านลักษณะกายภาพและสิ่งแวดล้อมของชุมชน เป็นข้อมูลที่บอกถึงลักษณะของพื้นที่ เช่น เป็นที่ราบสูง มีทรัพยากรธรรมชาติอย่างไร ยังสมบูรณ์ หรือเสื่อมโทรมไปแค่ไหน การคมนาคมเป็นอย่างไร หรือสิ่งสาธารณูปโภคมีอะไรบ้าง 3. ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ เป็นข้อมูลที่บอกสภาพทางการเงิน และการประกอบอาชีพของคนในชุมชน ว่ามีการประกอบอาชีพอะไรบ้าง และแต่ละอาชีพมีผลอย่างไร 4. ข้อมูลด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณี เป็นข้อมูลที่บอกถึงประเพณีวัฒนธรรมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาของคนในชุมชน ว่ามีการประกอบอาชีพอย่างไรบ้างตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และแต่ละอาชีพส่งผลอย่างไร ข้อ 5 ข้อมูลที่เป็นความต้องการของชุมชน นอกจากจะต้องศึกษาข้อมูลที่พบเห็นด้านต่างๆในหมู่บ้านทุกวันแล้ว เราต้องศึกษาข้อมูลที่เป็นความต้องการของชุมชนด้วย เพื่อมาประกอบการตัดสินใจ ว่าเราควรประกอบอาชีพอะไรที่ตรงกับความต้องการของคนในชุมชนมากที่สุด หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องการรวบรวมข้อมูลแล้ว ต่อไปมาดูเรื่องการสำรวจอาชีพในชุมชนนะคะ การสำรวจอาชีพในชุมชน เป็นการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพที่มีอยู่ในชุมชน ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ซึ่งจะทำให้เราเห็นช่องทางโอกาส ความเป็นไปได้ ที่เราจะเลือกประกอบอาชีพ และควรคำนึงถึงด้านต่างๆ ต่อไปนี้ค่ะ 1. การสำรวจประเภทอาชีพ ในชุมชนเราต้องสำรวจว่ามีการประกอบอาชีพอะไรบ้าง มีคนประกอบอาชีพแต่ละประเภทมากน้อยเพียงใด โดยจำแนกประเภทอาชีพออกเป็นดังนี้นะคะ อาชีพการผลิตสินค้าจำหน่ายเอง เช่น การทำสวน ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ การผลิตสินค้าจำหน่ายในครัวเรือน อาชีพค้าขาย เป็นอาชีพที่ซื้อสินค้าจากผู้ผลิตแล้วมาจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค อาชีพบริการ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการขายความสะดวกสบาย สร้างความพึงพอใจต่อผู้บริโภค เช่น ร้านเสริมสวย ช่างตัดผม บริการล้างรถ เป็นต้นค่ะ อาชีพรับราชการและรัฐวิสาหกิจ เป็นอาชีพที่มีรายได้แน่นอน ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนประจำ และอาชีพรับจ้างในองค์กรเอกชน เป็นอาชีพที่มีค่าตอบแทนเป็นรายเดือน รายสัปดาห์ หรือรายวัน ข้อ 2 การสำรวจรายได้จากการประกอบอาชีพ ซึ่งจะสำรวจรายได้ของประชากรในชุมชน โดยอาจสำรวจเป็นรายบุคคลหรือรายครัวเรือนค่ะ 3. การสำรวจสินค้าหรือบริการที่ได้รับความนิยมในชุมชน ซึ่งจะเป็นการสำรวจทั้งสินค้าอุปโภค สินค้าบริโภค และงานบริการ 4. การสำรวจแหล่งผลิต เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการสำรวจแหล่งผลิตสินค้าที่นำมาจำหน่ายในชุมชน ซึ่งอาจจะอยู่ในชุมชนหรือนำมาจากแหล่งอื่นค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องการสำรวจอาชีพของคนในชุมชนไปแล้ว สิ่งสำคัญที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลคือ เครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจ หรือเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ที่มีประเด็นคำถามชัดเจน เข้าใจง่าย ครอบคลุมเนื้อหาสาระที่ต้องการรวบรวม โดยใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ดังนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ 1. คือการสัมภาษณ์ ผู้เก็บข้อมูลจะเป็นผู้ถามให้ตอบ แล้วผู้เก็บข้อมูลจะบันทึกไว้ในแบบสัมภาษณ์ที่สร้างขึ้น 2. การตอบแบบสอบถาม ผู้ที่ให้ข้อมูลจะเป็นผู้บันทึกคำตอบในแบบสอบถามด้วยตนเอง และ 3. การสังเกต ผู้เก็บข้อมูลจะสังเกตสภาพทั่วๆไป แล้วบันทึกผลที่สังเกตได้ลงในแบบสังเกตที่สร้างไว้ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลต่างๆแล้ว เราต้องนำข้อมูลที่ได้มาดำเนินการวิเคราะห์ชุมชน นำข้อมูลที่ได้มาพิจารณาหาจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาสและอุปสรรคเพื่อใช้ในการตัดสินใจ ในการดำเนินการวิเคราะห์ชุมชน โดยทั่วไปนิยมใช้เทคนิค SWOT ในการประเมิน เพราะเป็นเทคนิคสำหรับการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ที่มีผลกระทบว่ามีผลดีหรือผลเสียอย่างไร ต่อสิ่งที่เราจะกระทำมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่า SWOT คืออะไร SWOT คือตัวย่อของภาษาอังกฤษ 4 คำนะคะ คำแรกค่ะ S ย่อมาจากคำว่า strength หรือจุดแข็ง คือความสามารถหรือสถานการณ์ภายในชุมชนที่เป็นเชิงบวก ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อการทำงาน ข้อนี้จะเป็นข้อได้เปรียบจากสภาพแวดล้อมภายในนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ W ย่อมาจากคำว่า weakness หรือจุดอ่อน เป็นสถานการณ์ภายในชุมชนที่เป็นเชิงลบ ซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำงาน อาจส่งผลให้งานที่ทำเกิดความล้มเหลว ข้อนี้จะเป็นข้อเสียเปรียบจากสภาพแวดล้อมภายในค่ะ ตัวต่อไปนะคะ O หรือ opportunity แปลเป็นภาษาไทยก็คือโอกาสค่ะ ข้อนี้เป็นปัจจัยและสถานการณ์ภายนอกชุมชน ที่เอื้อประโยชน์ในการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ จะเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ T ย่อมาจากคำว่า threats แปลเป็นภาษาไทยคืออุปสรรคค่ะ คือปัจจัยและสถานการณ์ภายนอกชุมชน ที่ขัดขวางหรือไม่สนับสนุนการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ ข้อนี้เป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกที่เป็นปัญหาต่อการดำเนินงานธุรกิจของเราค่ะ เมื่อเราทราบความหมายของ SWOT แล้ว เราต้องกำหนดรายละเอียดปลีกย่อย ที่จะทำการวิเคราะห์ในแต่ละประเด็นของสภาพบริบทแต่ละด้านกับงานอาชีพที่ตัดสินใจเลือก วันนี้ครูจะยกตัวอย่างประเด็นสภาพบริบทที่เราควรนำมาวิเคราะห์ในงานอาชีพที่เราต้องการจะทำนะคะ ด้านแรกค่ะในด้านของทรัพยากรธรรมชาตินักศึกษาก็ต้องวิเคราะห์ว่าในแหล่งอาชีพที่เราจะตัดสินใจทำนะคะว่าทรัพยากรธรรมชาติมีความเหมาะสมหรือไม่และมีทรัพยากรธรรมชาติมีคุณภาพเพียงพอหรือไม่นะคะ ปริมาณค่าใช้จ่ายในการซื้อทรัพยากรสูงเกินไปหรือไม่ที่สำคัญคือแหล่งน้ำนะคะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมข้อนี้เราต้องคำนวณให้ดีนะคะว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรค่ะ 2 คือในด้านภูมิอากาศนะคะเราต้องคำนึงว่าสภาพภูมิอากาศเหมาะสมต่องานอาชีพของเราหรือไม่อย่างเช่นเราจะต้องการทำสวนผลไม้นะคะก็ต้องดูว่าลักษณะฝนตกตามฤดูกาลหรือว่าแห้งแล้งเกินไปหรือไม่ค่ะ 3 ลักษณะภูมิประเทศเราต้องวิเคราะห์นะคะว่าสภาพภูมิประเทศเหมาะกับงานอาชีพของเราหรือไม่เช่นนักศึกษาต้องการเปิดโรงงานอุตสาหกรรมนะคะการแปรรูปอาหารทะเลเราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกลักษณะที่ตั้งของโรงงานที่อยู่ใกล้ทะเลนะคะหรือจังหวัดที่ติดกับทะเลค่ะ ข้อต่อไปนะคะเป็นการวิเคราะห์ด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตงานอาชีพที่เราเลือกนะคะในแต่ละชุมชนจะต้องมีความสัมพันธ์กับศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชนค่ะและสุดท้ายในด้านทรัพยากรมนุษย์นะคะเราต้องคำนึงว่า ตัวเราเองมีความรอบรู้ในการประกอบอาชีพเพียงพอแค่ไหนนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องไปปรึกษาผู้รู้หรือว่าการเลือกแรงงานที่มีทักษะเฉพาะในด้านงานอาชีพที่เราตัดสินใจจะทำค่ะเมื่อเรากำหนดรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละประเด็นสภาพบริบทแล้วนะคะให้ดำเนินการวิเคราะห์แต่ละด้านด้วยเทคนิค SWOT ค่ะนักศึกษาดูตารางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะครูจะแบ่งออกเป็น4ด้านด้วยกันเห็นไหมคะในด้านบนนะคะจะเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ภายในชุมชนจะมีด้านจุดแข็งและจุดอ่อนนะคะและตารางด้านล่างจะเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ภายนอกชุมชนซึ่งจะเป็นด้านโอกาสและอุปสรรคนักศึกษาก็นำประเด็นสภาพบริบทที่เราลองยกตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะนำมาใส่ในทุกช่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าอาชีพที่เราตัดสินใจเลือกควรจะดำเนินการวิเคราะห์อย่างไรค่ะวันนี้ครูจะลองยกตัวอย่าง1อาชีพนะคะให้นักศึกษาได้ลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะว่าการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วยเทคนิค SWOT เราต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะอาชีพที่ครูเลือกวันนี้คืออาชีพการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ซึ่งครูเลือกที่จะดำเนินอาชีพในพื้นที่ตำบลเกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดนะคะเรามาดูข้อแรกค่ะการวิเคราะห์สถานการณ์ภายในชุมชนในด้านจุดแข็งนะคะการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในพื้นที่ตำบลเกาะกูดจุดแข็งของเรานะคะคือในด้านทรัพยากรธรรมชาติตำบลเกาะกูดนะคะ มีมะพร้าวจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่มีมะพร้าวเป็นลูกนะคะ ยังไม่ได้นำมาแปรรูปเป็นผลผลิตชนิดอื่น เพราะฉะนั้นจึงเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญและเอื้อต่องานอาชีพของเราค่ะ จุดแข็งอีกข้อหนึ่งนะคะ คือลักษณะภูมิอากาศและภูมิประเทศตำบลเกาะกูด มีภูมิอากาศที่ดี และมีภูมิประเทศที่สวยงามนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวตลอดทั้งปี ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ข้อนี้จึงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนเช่นกันในการดำเนินงานอาชีพของเรา ต่อไปจุดแข็งในด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตแน่นอนค่ะว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นการผลิตและใช้มาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เพราะเป็นสมุนไพรธรรมชาติที่ไม่มีสารเจือปน จึงทำให้ได้รับความนิยมมาก ในสมัยก่อน นิยมผลิตเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนนะคะ ต่อมามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผลิตเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะและในด้านทรัพยากรมนุษย์ ในพื้นที่ตำบลเกาะกูด เรามีครูกศน.ที่มีความรู้ความชำนาญ ในเรื่องการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้แรงงาน และสามารถดำเนินงานได้ด้วยสมาชิกภายในครอบครัวค่ะ เรามาดูในด้านจุดอ่อนกันบ้างนะคะ ว่าอาชีพการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีจุดอ่อนอะไรบ้าง จุดอ่อนนะคะ แน่นอนว่าตำบลเกาะกูดเป็นพื้นที่ที่อยู่ในทะเล เพราะฉะนั้น ในด้านทรัพยากรธรรมชาติ เราจึงไม่มีข้อมูลที่เป็นจุดอ่อนค่ะ แต่ในด้านลักษณะภูมิอากาศและภูมิประเทศ อาจจะมีปัญหาได้ในช่วงฤดูฝนหรือว่าฤดูมรสุมนะคะ เพราะว่าเรือโดยสารไม่สามารถเอาผลผลิตของเราหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราไปจำหน่ายบนฝั่งได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการหยุดเดินเรือค่ะที่สำคัญคือตำบลเกาะกูดอยู่ห่างจากฝั่งร่วมประมาณ 80 กิโลเมตรทางทะเลนะคะ อาจทำให้เกิดปัญหาล่าช้าในการขนส่งค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ภายนอกชุมชนนะคะ เรามาดูในเรื่องของโอกาสค่ะ การทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ในด้านทรัพยากรธรรมชาติ นอกเหนือจากตำบลเกาะกูดที่มีมะพร้าวซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญแล้ว ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็คือตำบลเกาะหมาก ซึ่งอยู่ในอำเภอเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าในตำบลเกาะกูดมีเกิดปัญหามะพร้าวขาดแคลน เราสามารถไปหาได้ที่ตำบลเกาะหมาก ซึ่งมีมะพร้าวที่ เพียงพอนะคะ และพื้นที่ไม่ได้ไกลกันมากค่ะ ในด้านลักษณะภูมิอากาศและภูมิประเทศนะคะ ข้อนี้ภูมิอากาศและภูมิประเทศมีความเหมาะสมต่อการท่องเที่ยว แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ ข้อนี้จึงถือเป็นโอกาสที่ดีในการทำอาชีพนี้นะคะ ในด้านของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของคนในชุมชน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่ผลิตจากธรรมชาตินะคะ ยิ่งในปัจจุบันคนมักจะนิยมใช้วัตถุดิบที่มาจากท้องถิ่น แล้วก็อนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ ข้อนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีของอาชีพการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ สุดท้ายมาดูในด้านของอุปสรรคนะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างในลักษณะของภูมิอากาศและภูมิประเทศ ในช่วงที่เกิดฤดูมรสุมค่ะ เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะว่าถ้าเกิดฝนตกหนักหรือว่าช่วงฤดูมรสุมนะคะ ข้อนี้คือนักท่องเที่ยวอาจจะไม่สามารถเดินทางไปได้นะคะ เราก็ต้องระวังในเรื่องนี้ค่ะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเทคนิค SWOT กันไปแล้วนะคะ เราต้องนำข้อมูลทั้งหมดมาสรุปเพื่อนำไปกำหนดเป้าหมายและทิศทางในการดำเนินอาชีพต่อไป มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์การสรุปข้อมูลค่ะ ข้อแรกเราต้องวิเคราะห์สภาพการภายในนะคะ 1. ตำบลเกาะกูดมีมะพร้าวซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีจำนวนมาก ซึ่งข้อนี้ถือเป็นข้อดีและเป็นด้านบวกนะคะ ที่ทำให้เหมาะสมในการที่เราจะประกอบอาชีพการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 2. ตำบลเกาะกูดมีสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศเหมาะสมทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งปี 3. น้ำมันมะพร้าวเป็นสิ่งที่นิยมใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 4. เราไม่ต้องใช้แรงงานเยอะนะคะ เพราะสามารถดำเนินการได้ด้วยสมาชิกในครอบครัวค่ะ ต่อไปจะเป็นการตัวอย่างการวิเคราะห์สรุปข้อมูล สภาพการภายนอกของอาชีพการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ 1. อาชีพการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หากประสบปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบ สามารถซื้อได้จากตำบลเกาะหมาก ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงที่มีมะพร้าวจำนวนมาก 2. ปัจจุบันมีช่องทางการขายและการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย เช่นการขายออนไลน์ทำให้สามารถเพิ่มกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น สามารถขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง และขายได้ทั่วโลก สุดท้ายจะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์สรุปข้อมูลนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์สภาพการภายในภาพรวมค่ะ นักศึกษาดูข้อนี้ให้ดีนะคะ ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมาก เพราะเป็นการสรุปข้อมูลจากตาราง SWOT ที่เราได้วิเคราะห์ไปแล้วนะคะ ในด้านที่ 1 การวิเคราะห์ที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ คือมีความเหมาะสมและเป็นไปได้ในการเลือกดำเนินอาชีพการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในพื้นที่ตำบลเกาะกูด เพราะมีมะพร้าวจำนวนมาก ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิต 2. มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวที่เกาะกูดตลอดทั้งปี เพราะมีลักษณะภูมิประเทศที่สวยงาม และเหมาะสมต่อการท่องเที่ยว จึงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนในการดำเนินธุรกิจได้เป็นอย่างดี 3. เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเยอะ เพราะสามารถดำเนินธุรกิจได้ด้วยสมาชิกในครอบครัว รวมถึงการมีช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายมากขึ้น และสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 เมื่อสามารถวิเคราะห์เป้าหมายและทิศทางที่จะดำเนินอาชีพได้แล้ว ผู้ประกอบการควรจัดทำแผนพัฒนาธุรกิจชุมชน เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีระบบค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับนักศึกษาจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนและทำแบบทดสอบท้ายบทเรียน นักศึกษามีข้อสงสัยในเรื่องใดก็สามารถไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือบทเรียนหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการเรียนการสอนในครั้งนี้ ครูต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ